สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทานอาหารกลางวันกันนะคะ ทานข้าวกันนะ ทำอะไรกันอยู่นะเพื่อนๆ อาหารเที่ยงทานตอนบ่ายโมง <laughs> เดี๋ยวให้ดูว่ากินอะไรบ้าง ตั้งแนว ข้าวผัดแหนม น่ากินไหมคะข้าวผัดแหนม <laughs> คะน้าหมูกรอบหนึ่ง แล้วก็ข้าวเปล่า กินหลายอย่างหน่อยวันนี้ หิวค่ะ หิว หิวมาก แล้วก็มีเค้กที่เหลือ อยู่ประมาณเศษ1/4 <laughs> 4ชิ้น แล้วก็มีฝรั่ง อันนี้คนไข้เอามาให้ แกะใส่ตู้เย็นไว้ จะได้ทานมื้อเย็นด้วย มื้อเที่ยงด้วย น่ากินไหมเอ่ย น่ากินไหมคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย